เราไปติดตามชมข่าวต่อไปค่ะ เป็นข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้นำนายกเหล่ากาชาดรวมถึงสมาชิกเหล่ากาชาดค่ะ ออกเยี่ยมผู้ป่วยโรงพยาบาลและชุมชนที่มีฐานะยากจน ไร้ที่พึ่งรวมทั้งเด็กคนพิการและผู้สูงอายุค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบสาม ตุลาคม นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางหทัยชนก พนัสอำพล พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาด และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ได้ร่วมกับแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลศรีสังวาล ออกเยี่ยมผู้ป่วยที่มีฐานะยากจน ไร้ที่พึ่ง และประสบปัญหาความเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือทั้งเด็กผู้สูงอายุคนพิการ ซึ่งนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลศรีสังวาล และผู้ที่มีฐานะยากจน ซึ่งอยู่อาศัยในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ป่วย และผู้ยากไร้เดือดร้อน โดยได้มอบกระเช้าอาหารบำรุงร่างกาย และเงินสดจำนวนหนึ่ง ให้ผู้ป่วยและผู้ยากไร้จำนวน ยี่สิบ คนค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ท่านก็ได้กล่าวค่ะว่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ยังมีประชาชนที่ยากไร้ ได้รับความเดือดร้อน ไร้ที่อยู่ บางคนต้องอาศัยญาติพี่น้องเหตุเพราะความยากจนค่ะ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดก็มีความประสงค์ที่ต้องการเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และประชาชนที่อยู่ตามบ้านเรือนในเขตเทศบาล และชุมชนในชนบท เมื่อรู้ว่าความต้องการของบุคคลเหล่านี้ก็จะสามารถให้ความต้องการ ขออภัยนะคะ ก็จะสามารถให้การช่วยเหลือได้อย่างตรงจุดค่ะ ขณะนี้ก็มีหลายรายไร้ที่อยู่อาศัย ซึ่งเหล่ากาชาดจะจัดหางบประมาณมาสร้างบ้านให้ และจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาที่ทำกินและหาอาชีพ ให้สามารถอยู่ในสังคมได้ต่อไปค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ รวมถึงท่านนายกเหล่ากาชาดสมาชิกเหล่ากาชาดค่ะ ที่ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลศรีสังวาลนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ป่วยที่มีฐานะยากจนไร้ที่พึ่งนะคะ